ประสบการณ์ตอนที่ผมเทรดแล้วเกิดความท้อแท้ผมผ่านมาได้ยังไง ถ้าเราเทรดเสียอย่าลืมนะครับว่าตลาดไม่ได้เอาไปแค่เงินของเรา แต่ตลาดเอาความมั่นใจของเราไปด้วยครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับที่เราจะเจออะไรพวกนี้ เพราะแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จจากการเทรดมากๆ ก็ล้วนแล้วแต่ผ่านมันมาแล้วทั้งสิ้นครับ และสำหรับผมเคยสูญเสียความมั่นใจในการเทรด2ครั้งครับในชีวิตนี้ ครั้งที่1เนี่ยเป็นปีแรกของการเทรดเมื่อประมาณ 9 ปีที่แล้ว ผมกู้เงินมาเทรดบวกเงินเก็บรวม 2 ล้านบาท ผมทยอยเติมพอร์ตช่วงแรกเนี่ยมีจังหวะได้เป็นหลักแสนครับ แต่พอตลาดเปลี่ยนผมติดดอยไม่กล้า cut loss ล้างพอร์ตพอร์ตกลายเป็นศูนย์เลยครับ และครั้งที่ 2 คือตอนปี 2019 ตอนโควิดมาใหม่ๆ ตอนนั้นผมสะสมพอร์ตไว้ประมาณ 10 ล้านบาทครับ และทองคำก็ลงไป 15,000 จุดในวันเดียว ตอนนั้นพอร์ตผมเนี่ยขาดทุนไปเกิน 50%เลยครับ ต้องคืนที่สร้างกำไรทั้งหมดให้ตลาดภายใน1สัปดาห์เลย ในวันที่เราเทรดเสียเนี่ยทุกอย่างมันแย่ไปหมดครับ มึนงงสับสนในเทคนิคการเทรด และสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเทคนิคเรามันผิดพลาดตั้งแต่แรกเราพลาดตรงไหนทำไมโชคไม่เข้าข้างเราเลย ซึ่งผมเทรดจนเข้าใจว่าเมื่อเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกท้อเนี่ยเวลาเปิดพอร์ตมาแล้วผมติดลบหนักๆสิ่งที่ผมทำก็คือยอมรับความจริงครับเรียนรู้และแก้ไขมัน แต่ถ้าเรายอมรับมันไม่ได้เราจะฝังใจและกลัวมันไปตลอดชีวิตครับและถ้าเราผ่านบททดสอบไปได้เราจะรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น เราจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนี่คือความสุดยอดของมนุษย์ครับเพราะเราสามารถที่จะเรียนรู้และปรับตัวให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้อดทนและฝ่าฟันปัญหาไปได้อย่างไม่จำกัดมันไม่มีประโยชน์ครับที่เราจะจมอยู่กับความผิดพลาดนั้นลองฝึกออกจากความทุกข์นั้นโดยการละทิ้งอารมณ์ดูครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าจิตของคนเราเนี่ยรับรู้ได้ทีละหนึ่งอย่างถ้าเรารู้สึกทุกข์หรือว่าสุขแสดงว่าจิตของเราเนี่ยวางอยู่ที่เวทนาครับให้เราลองฝึกเปลี่ยนจิตมาอยู่กับกายคือลมหายใจ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเราจะขาดทุนอย่าให้มันขาดทุนเปล่าๆถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรจากการขาดทุนในครั้งนี้ครั้งหน้าเราก็จะเป็นคนที่สอบตกอีกครั้งหนึ่งครับลองหัดเรียนรู้เพื่อก้าวไปสู่จุดสูงสุดในจุดถัดไปยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ยิ่งพัฒนามากขึ้นเท่านั้นครับพอผิดพลาดครั้งแรกเป็นครูแต่ครั้งต่อไปเป็นความล้มเหลวเราเข้าหาครูเข้าหาอาจารย์หรือว่าเข้าหาโค้ชที่มีประสบการณ์และเขาจะหาทางออกให้เราได้ครับจำไว้ครับว่าถ้าเราเป็นคนที่ขาดทุนมามากแล้วต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้วยขนาดโค้ชเจมเองยังต้องใช้เวลาถึง 9 ปีถึงจะมาอยู่จุดนี้ได้ จุดที่มีทรัพย์สินบวกพอร์ตการลงทุนเกิน 500 ล้าน และผมมั่นใจว่าถ้าผมต้องเจอกับวิกฤตอีกรอบผมก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนเพราะความรู้และประสบการณ์ที่ผมมีมันสามารถที่จะนำมาเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างไม่จำกัดตลาดบางช่วงอาจจะทำให้เรารู้สึกเสียความมั่นใจในตัวเองคำพูดคนรอบข้างที่แพ้กับตลาดพอเรารับเข้าไปบ่อยเนี่ยมันทำให้เราท้อถอยครับแต่จำไว้ว่าคนรวยในโลกนี้มีแค่ 1%เท่านั้นครับถ้าคุณไม่ยอมแพ้สู้ในขณะที่คนอื่นถอยไปแล้ว คุณเป็นคนที่ไปต่อในขณะที่คนอื่นล้มเลิกไปแล้ว ไปให้ถูกทางและไปให้สุดทาง และหาตัวเองให้เจอว่าเราเหมาะกับการเทรดแบบไหนความรวยก็อยู่แค่เอื้อมครับถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่ารับฟังคนที่ขี้แพ้ทำให้คุณหวั่นไหวและอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในที่ toxic ทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนจิตใจขอเป็นกำลังใจให้กับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับในวันที่แย่ๆและยากลำบากขอให้ผ่านไปได้ครับวันที่ดีกว่าเดิมรอเราอยู่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วพิมพ์คำว่าไม่ยอมแพ้ใต้ช่องคอมเมนต์ครับ spread ที่แคบจนแทบจะติดกันจะสร้างโอกาสในการทำกำไรให้คุณได้มากกว่าเทรดกับ EtherWealth ส่งตลาดโดยตรงด้วย spread ทองคำแค่ 3 จุดไม่คิดค่าคอมมิชชั่นใครชอบเทรด spread แคบคลิกที่ลิงก์ EtherWealth ใต้โปรไฟล์เลยครับ